ที่เด่นชัดแล้วก็มีห้ากับหก แล้วก็เก้าแค่นั้นที่ชัดนอกนั้นเป็นตัวฝาก ถ้าออกศูนย์ผมก็ไม่รู้แสดงว่าเราแปลยังไงก็ไม่รู้เพราะในรูปมันไม่มี ก็มีสามกับแปดแค่ตัวเดียวถ้าออกตัวนี้ก็ถือจบไปอ่ะ
ครับ
เลขบ้าอะไรจะมาออกสามแปดอีกอ่ะนะ หนึ่งหกห้าตัวหนึ่งละ หกตัวหนึ่งละ นี่ขาดอีกตัวเราจะเอาอะไรแค่นั้นละ นะ มันขาดอีกตัวหนึ่ง ต้นไม้เป็นแปดหินมีสามชิ้นแล้วก็ห้ากับหกหินห้าหินหก เลขเก้าคือภูเขาสูง มันฝืนไม่ได้คือ หินมันออกทรงยาวๆหน่อยนะถ้ามองดูเหมือนที่เราพูดอ่ะ เราก็จะแปลไปอย่างอื่นก็ไม่ได้ อันนี้คือแปลรูปอ่ะ เราไปไปทางอื่นมันก็แปลไม่ได้อ่ะ น่าจะได้อยู่ประมาณนี้ ให้ผมก็ถามว่าชอบไม่ชอบไม่รู้ผมแปลไปตามรูปอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปเสาะหาว่ามันเขาคืออะไรแบบนี้ก่อน ทุกอย่างมันก็มีที่มาของมันอยู่ นี่ผมก็ยังงงอยู่ผมว่านี่ถือว่ายากอยู่นะ แต่ว่าตามจริงเขาไม่มีเลขอะไรมีสามกับแปดตัวเด่นเขาจะมาออกสามแปดก็ เมื่อกี้ออกแปดอะไรแปดเจ็ดใช่ไหมมาออกสามแปดบนอีกก็ไม่น่าเกลียดของเขาอ่ะ
ครับ
เพราะออกสามแปดแปดก็ออกมาแล้วเลขตัวเก่าๆมันก็เป็นไปได้หมด ห้าศูนย์หนึ่งอ่ะลองดูฝัน สาม เก้าศูนย์ห้า เอาผมก็ว่าเนี่ยผมมองไม่ยังมองตัวเลขไม่ออกนะบางครั้งเราก็ไปคิดกลุ่มบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเอาไปตามนี้ก่อนแปลไปก่อนเดี๋ยวเราจับประเด็นทีหลัง คือพยายามดูตามรูปแล้วล่ะเราไม่พยายามไม่ฝืนรูปอ่ะ นะ เอาตามนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปไล่ทำการบ้านอีกรอบหนึ่งพยายามดูหลายวันแล้วมองไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจเพราะว่า เราจะทิ้งสามก็ไม่ได้หินสามชิ้น เขาก็เขียนให้สามพันบไอ้สามอะไรนะสามวานแล้ว
เขาให้สามมาให้ให้ตัวหนึ่ง
เพราะอันนี้ชื่อน่าจะมาจากปลาวาฬมันรูปทรงเหมือนคล้ายปลาวาฬ
ครับ
ที่เราจะไม่แปลเป็นเลขแปดก็ไม่ได้เพราะต้นไม้ส่วนมากเราจะแปลเป็นเลขแปด ก็อยู่ประมาณนี้เราแปลตรงๆไปก่อนเดี๋ยวเขาว่ากันอีกเรื่องบันไดเรื่องอะไรที่เรา ตัวสนับสนุนเราได้มาทีหลังนะครับวันนี้ยังไม่ได้เขียนอะไรนะ เพราะฝันก็ไม่ฝันก็เลยยังไม่ได้เขียนอะไร ก็แปลไปก่อนกลัวพากันรอ ห้าเก้าหก หกเก้าห้า ก็เป็นไปได้ตัวนี้ผมดูบันไดก็พอเป็นไปได้ นะครับ แต่ผมจับยังไม่โดนเพราะว่าเห็นรูปเขาเลขสามมันอยู่เด่นมากเนาะสาม เลขเขาก็ให้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่เด่นเพราะชื่อ
ครับ
หินสามวานมันก็ชัดว่าเลขสามเด่นนะ เราก็ไม่รู้มันจอกตัวไหนหรอกเราก็ต้องเขียนไปตามนี้ก่อนละ นะครับ
ตั้งสมมุติฐานขึ้นก่อน
คือเราตั้งไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้เนอะอาจารย์แม่ไปก่อน แต่ว่าตัวเลขผมยังไม่จัดเนอะเดี๋ยวขอดูบันไดอีกรอบก่อนเช็คมาหลายวันแล้วยังไม่รู้เรื่อง มัวแต่เดินทางหลายอย่างอยู่ก็เลยยังยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่ ยังไม่มีเวลาตั้งสมาธิ เป็นไปได้งวดนี้อาจจะเป็นโซนนี้ก็ได้
อืม
เป็นไปได้ นั่นน่าจะเกี่ยวกับเลขล่างหรือเปล่าแบบนี้นะ
อ่ะสแคปท่านผู้ชม ตั้งโจทย์ก่อนนะสำหรับงวดที่แล้ว
ปลาวาฬสามตัว
อาจารย์แม่ก็เข้านะ เข้าอยู่
อาจารย์แม่ก็เข้าศูนย์เก้าอยู่
เข้า เข้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
กรอบเราเข้าเจ็ดแปดอยู่เพราะแต่ว่ามันเจ็ดกับ เจ็ดสองตัวแปดสองตัวสี่กับสองเนาะ คงกลุ่มตัวเลขเนี่ยผมยังมองไม่ออกอ่ะ พอเป็นเลขมันเป็นย้อนอดีตย้อนยุคอ่ะ บางครั้งก็อยู่ในอาจารย์แม่แหละ บางครั้งวันนี้อาจจะใช้เลขแค่สองตัว
ครับ
อีกตัวหนึ่งซ้ำก็เป็นลักษณะเบิ้ลหาบ นะครับอยู่ประมาณนี้ อ่าเอาตัวมันมีตัวเลขที่วางเป้าไว้อยู่มันอยู่ในนี้ละนะครับ ที่ว่าวางเป้าไว้อยู่ มันมีอยู่สองเซตอาจจะเซตข้างหรือเซตกลางผมยังมองไม่ออกนะผม ผมแปลก็แปลไปตามรูปภาพแล้วก็พยายามดูกลุ่มเข้าๆไว้อะนะ เออเอาลองดูก่อนเนิ่นคืออาจารย์แม่นะแปลไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไม่ได้ตัดทิ้งเนี่ยพอดีเราแปลไม่ได้ในรูปมันไม่มีเลขศูนย์เลย เดี๋ยวเราก็ต้องเอาตามธรรมชาติแบบนี้ไปก่อน สี่เก้าเก้าน่าจะพอได้อยู่นะเพราะว่าเรา ลักษณะ เก้าเก้า แต่ผมชอบเนี่ยผมชอบถ้าผมมองนะผมชอบ ถ้าเป็นเบิ้ลเนี่ยผมจะชอบเก้าเก้าหก ตอนแรกพูดนะไม่เขียนนะ
สไตล์โบราณ
เลขเก่าๆอ่ะเก้าเก้าหก ถ้าผมดูตามนี้นะ พอดูหินหินมันมีสามก้อน แต่ถ้ามาเป็นลักษณะ ห้ากับหก มันก็สามหกห้าห้าหกสามก็ได้เป็นเลข ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันก็เป็นไปได้อยู่ ห้าเก้าหกเนี่ยผมชอบนะแต่เป็นเลขที่ผมเคยทำได้อยู่หรอกแต่ว่ามันไม่ได้ออกนาน ครั้งสุดท้ายเขาออกห้าเก้าหกนั่นละ หรือหกเก้าห้ามั้งจำไม่ได้ห้าเก้าหก
แปลฝันให้หน่อยเขียนอีกกระดาษใบหนึ่ง
เออ
แปลฝันแปลฝันอ่า
เจ้าเหรอ
เห็นหลายคนจำไม่ได้ว่าลุงฝัน ไม่ได้เขียนใส่นี่นะ เขียนอีกที่นึง
โอ้ย
ฝันฝันว่าเพื่อนเห็นเห็นเพื่อนลุงมั้ง
ฝันจำได้ว่าเขาตายอ่ะโดนฟ้าผ่า
อยู่กันมากี่ปีรุ่นเดียวกันบ่ลุง
รุ่นเรียนรุ่นเดียวกันแต่เขาเป็นน้องน้องเดือน
อ๋อ
เป็นคนละพศ
ครับ
จำได้ว่าเป็นผู้หญิง
ฝันแรกๆในลุงแม่นนะ
สองห้าศูนย์เจ็ด ถ้าลบตามนี่ก็เป็นหกสิบเอ็ดเนาะ
ครับ ฝัน โอ้ ไม่เคยฝันแสดงว่ามันก็ตัวเก่าอ่ะเนาะ เพื่อนเก่าใช่ไหม หรือรุ่นเก่าอ่า
เพื่อนเก่า
อืม
ฝันว่าเพื่อนโดนฟ้าผ่าบางคน เอฟซีบางคนเขาบอกว่า ถ้าไปดูฟ้าผ่าเป็นเลขหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกนะเขาว่างั้น
อืม แต่เนี่ย
อันนี้ฝันว่าเพื่อนตายเนอะฝันแต่ต่องวดแล้วล่ะ
อันนี้ให้ให้ฝันแปลฝันให้
อ๋อลัคกี้โอเคจ้ะตามนั้นแหละ
แปลฝันแปลฝันเผื่อใครชอบ <laughs> เดี๋ยวลุงจะลืมไง
อ๋อผมฝันตั้งหกหนึ่งคุยวันนั้นไปออกเก้าหนึ่งแล้วมันกลับหัว
<laughs>
เลยว่าคนอื่นไม่ได้อ่ะต้องต้องให้พรเขาตลอดนะ
ต้องว่า
มันก็อยู่ประมาณนี้ละคนปากหนัก
แต่ว่า ว่าตัวเองได้ไหม ขอให้ฉันถูกรางวัลสั่ง
ว่าตัวเองว่าตัวเองก็ไม่ได้
ไม่ได้
ห้ามพูด
เออ
เราต้องรวยตลอดเราต้องถูกตลอด ต้องต้องให้ให้พรตัวเองเหมือนกันให้พรคนอื่นแล้วพรตัวเองด้วยมันถึงจะเป็น
อ่า อืม ครับ
เพราะปากเราขยับไม่ได้
อ่า
พูดคำไหนคำนั้น
อ่า
พูดไม่ทันบางครั้ง มันเคยเคยประสบการณ์มาพูดไม่ถึงชั่วโมงก็เจอมาแล้ว
งั้นงวดนี้ขอสามตัวเนาะ
ก็เลยว่าเราต้องพูดว่าต้องเอาให้สามตัวให้ได้
งวดนี้ <laughs> เอาคุยสนุก
มันทำไม่ได้ กันสไตล์มันนะ
ครับ
คือสองหลักแสนมาสามงวดปั๊บงวดนี้มีโอกาสที่จะหาม
สไตล์หาม
แต่ว่าถ้ามันหามคือเป็นเลขตัวไหน
ครับ
นี่คือโจทย์ เพราะมันก็มีลุ้นเนาะถ้าเป็นหามปั๊บ มันก็ใช้เลขแค่สองตัวนี้เราก็ทำอะไรมันง่ายขึ้น
ผมว่าผมชอบสไตล์โบราณ
ถ้าจะเป็นเบิ้ลเบิ้ลสิบเอ็ดมันถ้าตามรูปมันก็พอได้มันก็จะมีคู่ขัดก็ น่าจะมีห้าห้ากับหกหก นะครับก็ได้อยู่ประมาณนี้ ถ้าสามเด่นเขาจะเล่นสามสามก็ได้เรื่องของเขาอะ
อืม
นะครับอยู่ประมาณนี้มันก็ถือว่ายากอยู่แต่ว่าเราพยายามก่อนเนอะ บางครั้งอยากคุยให้ฟังเฉยๆ